เดี๋ยวให้ดูงานหลังนี่ค่ะ หนังนิ่มมาก ดูนะคะเนี่ยค่ะ หนังจะมีความยืดหยุ่นอยู่ทรงสวยแบบนี้เลยไม่ว่าเราจะจุของแบบไม่เต็มหรือไม่เต็มกระเป๋านะคะทรงเขาก็จะอยู่สวยแบบนี้ นี่นะมีความเงามาก ข้อดีของรุ่นนี้คือแบบน้ำหนักเบานะคะแล้วก็เป็นแบบไม่มีรอยเลยนะคะตรงนี้ นะคะ ยืดหยุ่นคือทรงสวยแค่นี้นะคะ
การ ยิปแซงนะคะนะคะ ดูการตัดเย็บ สวยละเอียดมีความประณีตนะคะจะเป็นลาย ตัว V นะคะอยู่ที่ประมาณสองนิ้วครึ่งถึงสามนิ้วนะคะ ตัวนี้จุได้เยอะ ใส่แท็บเล็ตได้นะคะใส่แท็บเล็ต
แต่สะพายนะคะสามารถสะพายขึ้นมาตัวนี้ได้พอดีเลยนะคะระยะในการวางเข็มไม่ติดจะอะไรนะคะกำลังพอดี
มองหา กระเป๋า ใส่เอกสารได้ใส่แท็บเล็ตได้นะคะรุ่นนี้
นี่ค่ะ สวยงามมาก แบบนี้เลย
ก็จะเป็นสไลด์ผ้า
ตัวซิปค่อนข้างมีความมาตรฐานนะคะพูดง่ายนะคะไม่เสีย ใช้งานได้ได้ยาวนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะสามารถซื้อที่ตะกร้าได้เลยนะคะรุ่นนี้ราคา
หลักร้อยนะคะแต่งานเกรดพรีเมียมมากนะคะ